วันนี้นะคะป้า Winnie จะพามาทำปลาร้านะคะ สไตล์ของ คนนครสวรรค์นะคะปลาร้านะคะ เสร็จแล้วก็จะตัดหัวแล้วก็จะ ขอดเกล็ดให้เรียบร้อยเลยนะคะ ให้สะอาดแล้วก็ล้างด้วยน้ำเกลือนะคะ พอล้างด้วยน้ำเกลือเสร็จแล้วใช่ไหมขอดเกล็ดอะไรเรียบร้อยแล้วก็บั้งนะคะบั้งนะคะเสร็จแล้วนะคะ ก็จะบีบเนื้อปลานะคะ อุ้ย <laughs> บีบเนื้อปลานะคะให้เนื้อจนเนื้อปลานิ่มนะคะ บีบตั้งแต่ หัวนะคะจด หางปลาเนี่ยนะคะ ให้เนื้อปลานิ่มนะคะ ให้เนื้อปลานิ่ม เพราะว่านี่มันคือปลาสดนะคะ ให้มันคือปลาสด ทีเนี้ยปกติเนี่ย สามีเขาออกไปตกปลาใช่ไหมคะตกปลาเขาก็จะเอาแต่ตัวใหญ่ ๆ แล้ว ปลาแบบนี้เขาก็จะทิ้งใช่ไหมคะทีนี้เรารู้เราก็เสียดายเราบอกว่าทีหลังเราเก็บมา ทีนี้เขาได้อะไรเขาก็เก็บมาให้ <laughs> ทีนี้ก็ จะทำปลาร้านะคะ อย่างที่ สไตล์อย่างที่คนนครสวรรค์เขาทำนั่นก็คือสไตล์อย่างที่แม่ที่ย่าเขาทำนะคะ ก็คือบีบนะบีบ บีบจนปลามันช้ำแต่ทีเนี้ยการทำนะคะจะต้องสะอาดนะคะ ต้องเอาไส้เอา เลือดเอา ทุกส่วนนะคะ ที่ในข้างในเนี่ยออกให้หมดนะคะ นั่นก็คือเสน่ห์ของการ ทำปลาร้าของคนนครสวรรค์นะคะเขาจะล้างเขาจะบีบเขาจะนวดปลาแบบ แล้วทีเนี้ย เนื่องจาก ส่วนใหญ่แล้วเขาจะทำจากปลาที่มันสด แล้วก็เสร็จแล้ว เมื่อไปล้างเกลือมันก็มีความเค็มอยู่นิดนึง ทีเนี้ยเมื่อล้างสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ก็ปล่อย ไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็บีบนวดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำไว้เพื่อให้ปลามันเน่า เสร็จแล้วก็ใส่น้ำไว้นะคะ เมื่อบีบนวดแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำไว้ให้ท่วมปลานะคะ ใส่น้ำไว้ให้ท่วมปลาข้ามคืนนะคะแล้วก็ฝาปิดไว้ แล้วเสร็จแล้วตอนเช้าก็มาเอาเกลือลงไปคลุกเคล้า บีบนวดให้เข้าจน ทุกหนแห่งของปลานะคะ แล้วก็หมักไว้นะคะ หมักไว้ประมาณ 4 อาทิตย์นะ 3-4 อาทิตย์แล้วก็มา ใส่ข้าวคั่วเสร็จแล้วก็จะมาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นปลาร้าที่ออกมาที่หอมอร่อยแล้วก็เนื้อปลาร้าจะเป็นแบบ แดง น่ากินมากเลยนะคะ ปลาก็ได้หมักไว้แล้วนะคะ1 คืนนะคะ1 คืน ก็ทิ้งน้ำออก ทิ้งน้ำออก ทิ้งน้ำออกให้สะเด็ดนะคะ บีบน้ำแล้วก็นวดซ้ำไปให้สะเด็ดนะ ทีนี้มันสะอาดแล้วนะคะไม่ต้องไปล้างซ้ำบีบจนน้ำมันสะเด็ดเกลี้ยงนะคะ เห็นนะมันสะอาดแล้วก็นิ่มแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะบีบน้ำแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเทคนิคการโรยเกลือนะคะเทคนิคการโรยเกลือก็คือ เรามาใส่ไว้อย่างนี้ใช่ไหมใส่คืนไว้ อย่างนี้เทคนิคการโรยเกลือคือ โรยให้ทั่ว ตัวปลานะคะ โรยให้ทั่วตัวปลา ไม่ว่าจะปลาตัวใหญ่ขนาดไหนก็คือโรยให้ทั่วตัวปลา คือโรยให้ทั่ว ให้รอบตัวปลา เนี่ยประมาณนี้เลยเพราะปลามันไม่เยอะ การสาธิตคือใช้ปลาไม่เยอะนะคะ ทีนี้มันมีปลาหลายรอบ นะ โรยให้ทั่วตัวปลาแบบนี้ แล้วก็กลับข้าง แล้วก็กลับข้างนะคะ กลับข้างกลับข้างปลา กลับข้างปลา กลับข้างปลาแล้วก็โรย ให้ทั่วอีกครั้งหนึ่งอีกข้างหนึ่งเพราะปกติแล้วถ้าปลามันเยอะก็ทำแบบนี้เช่นกัน ใช้เกินเลย ให้ทั่วนะคะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะเสร็จแล้วก็ขยำนะคะบีบบีบจนทั่วทุกตัวปลานะคะ In the end up นะ การบีบนะคะการทำให้น้ำปลาทำให้เกลือซึมเข้าไปในตัวปลาทุกส่วนนะคะ ทางด้านในนี่นะคะสำคัญมากเลยค่ะไม่งั้นเราก็ ปลาร้าจะออกมาเหม็นแล้วก็ไม่อร่อยนะคะ คือ จะต้อง ดูให้ เกลือนะคะเข้าไปอยู่ในทุกจุด ของตัวปลาเนื้อปลานะ บีบแบบทะนุถนอมเลยนะคะ แล้วถ้าใครที่ใช้หัวปลาด้วยนะคะ จะต้องระวังเป็นอย่างมากเลยนะคะ แต่นี่ ที่ป้าทำนี้ไม่ตัดออกนะคะ เพราะว่าที่บ้านนี้จะแบบ เขาทำแบบ ปลาร้าที่แบบออกมา แดงเหลืองอร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็มาดูตอนจบกันนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝานะคะ ปิดฝาหมักไว้ประมาณ 3-4 อาทิตย์นะคะ ก่อนที่จะ มาค้าวข้าวคั่วนะคะ แล้วก็มาดูกันนะคะ ข้าวคั่วนะคะ ก็คั่วจนแบบเหลืองจัดเลยนะคะ แบบ เกือบจะไหม้ไปเลยนะคะ เพราะปกติแล้วเนี่ยปลาร้าเนี่ยนะคะ จะใช้ข้าวเปลือกนะคะ แต่วันนี้นะคะไม่มีข้าวเปลือกนะคะ อยู่สวีเดนนะคะไม่มีข้าวเปลือกก็ใช้ข้าวสาร แต่ว่าจะคั่วจนมันแบบเหลือง จนไม่มีเม็ดสีขาวแล้วนะคะ นี่เลยนะคะน้องๆค่ะ เพื่อนๆพี่ๆค่ะ ปลาร้านะคะ ก็หมักเสร็จแล้วนะคะ หมักได้ประมาณ1 เดือนนะคะ โดยที่ไม่ทำอะไรเลย หมักตั้งไว้เฉยๆนะ ทีนี้นะคะ1 เดือนผ่านไปแล้วใช่ไหมคะ ก็นะคะ ก็จะมาใส่ข้าวคั่วนะคะ ใส่ข้าวคั่วเสร็จประมาณ 1-2-3 อาทิตย์ก็ จะเป็นปลาร้าที่อร่อยมากเลยนะคะ ข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วก็เอาไปปั่นนะคะ ใช้ เครื่องปั่นน้ำผลไม้เนี่ยจะชนิดจะดีที่สุดนะคะ เพราะมันจะปั่นได้ละเอียด ดีมากเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ถึงเวลานะคะ ข้าวคั่วนะคะ นี่เลย เดี๋ยวป้าจะวางกล้องแล้วก็จะบีบ แล้วก็จะ มาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นอะไรที่แบบหอมนะคะ กลิ่นออกของปลานะคะ จะหอมมากเลยนะคะ ถ้าแบบเอากลิ่นออกมาให้ดูให้ดมได้จะเอาออกไปเลยนะคะ มันจะหอมข้าวคั่วแล้วก็ปลาจะไม่มีกลิ่น ปลาร้าที่เหม็นหึ่งอะไรเงี้ยแม้แต่นิดเดียวนะคะ มันจะเป็นอะไรที่แบบ หอมน่ากินมากเลยนะคะ นี่เลยนะคะน้องๆค่ะ ก็ข้าวคั่วเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาดูกันว่า อาทิตย์หนึ่งหรือ2 อาทิตย์ให้หลังจะเป็นยังไงนะคะ